เปิดใจยอมรับเถอะว่า คุณมีความถี่ที่แตกต่าง ความถี่ที่สอดคล้องกับพลังงานที่คนอื่นอาจมองข้าม คุณมีความอ่อนไหวที่เป็นเอกลักษณ์ มีสัญชาตญาณที่ลึกซึ้ง ทำให้คุณสามารถรับรู้สิ่งที่คนอื่นอาจไม่เคยสังเกตเห็น เปิดใจยอมรับความจริงที่ว่า คุณหลงไหลในการสนทนาเกี่ยวกับเทวดา พลังงาน ปาฏิหาริย์และจิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความสนใจชั่วคราว แต่มันคือแก่นแท้ของตัวคุณ คุณไม่พอใจอีกต่อไปกับการแลกเปลี่ยนผิวเผินที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณไม่สมหวัง คุณโหยหาความลึกซึ้ง ความหมาย และการเชื่อมต่อกับความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต และถึงเวลาแล้วที่จะหยุดยั้งตัวเองจากการแสวงหาประสบการณ์เหล่านั้น การเชื่อมต่อที่หล่อเลี้ยงคุณอย่างแท้จริง ไม่เป็นไรเลย ถ้าครอบครัวของคุณไม่เข้าใจคุณ ไม่เป็นไร ถ้าเพื่อนของคุณไม่เข้าร่วมเส้นทางนี้กับคุณ ไม่เป็นไร ถ้าโลกตัดสินคุณจากการเป็นตัวของตัวเอง การเดินทางของคุณเป็นของคุณเอง และมันสวยงาม ความปรารถนาที่จะเต้นรำด้วยเท้าเปล่าบนพื้นดิน เฝ้ามองดวงดาวด้วยความพิศวง รู้สึกถึงความมหัศจรรย์ในยามพระอาทิตย์ตกดิน และแรงดึงดูดของดวงจันทร์ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกของจิตวิญญาณคุณ ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้กับความงามของธรรมชาติ ปล่อยให้ตัวเองไล่ตามแสงจันทร์และพบความสุขในช่วงเวลาที่เรียบง่ายและศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่แค่โอเค แต่มันวิเศษมาก ความปรารถนาของจิตวิญญาณคุณที่จะเชื่อมต่อกับจักรวาลในลักษณะนี้เป็นของขวัญ มันเป็นสัญญาณว่าคุณปรับตัวเข้ากับจังหวะชีวิตอย่างลึกซึ้ง คุณมองเห็นความมหัศจรรย์ในชีวิตประจำวัน และคุณอยู่ที่นี่เพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อย่างแท้จริง และไม่จำเป็นต้องขอโทษ คุณเดินทางมาไกลเพื่อที่จะเป็นคุณในวันนี้ ทุกประสบการณ์ ทุกความท้าทาย ทุกชัยชนะ ได้หล่อหลอมคุณให้เป็นคน ที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ และคนที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ คือคนที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลอง ไม่ใช่ซ่อนตัว เปิดรับทั้งหมด เปิดรับส่วนต่างๆ ของคุณที่ไม่เข้ากับกรอบเดิมๆ เปิดรับความฝัน และความปรารถนาที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาที่สุด เปิดรับวิสัยทัศน์ ที่คุณมีต่อชีวิต แม้ว่าคนอื่น จะมองว่ามันแปลกก็ตาม โลกต้องการให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ในโลกที่มักรู้สึกวุ่นวายและไม่สมดุล พลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ นำมาซึ่งความกลมกลืน คุณคือแสงสว่าง เป็นสัญญาณเตือนสำหรับคนอื่นๆ ที่กำลังค้นหาความหมาย การเชื่อมต่อ และความจริง ด้วยการเปิดรับตัวเองอย่างเต็มที่ คุณอนุญาตให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน คุณกลายเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง ของคนคนหนึ่ง ดังนั้น จงเป็นเจ้าของมัน เป็นเจ้าของทุกส่วนของตัวคุณ เป็นเจ้าของของความแปลกประหลาดของคุณ ความหลงไหลของคุณ ความรู้สึกที่ลึกซึ้งของคุณ และข้อมูลเชิงลึกที่เข้าใจง่ายของคุณ เป็นเจ้าของความปรารถนาของคุณ ที่จะสำรวจอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ มีส่วนร่วมในการสนทนาที่มีความหมาย เพื่อใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยจุดมุ่งหมายและการเชื่อมต่อ เป็นเจ้าของความต้องการอิสระของคุณ ความปรารถนาที่จะอยู่ในปัจจุบัน เพื่อสัมผัสชีวิตอย่างเต็มที่และลึกซึ้ง โลกต้องการคนอย่างคุณมากขึ้น คนที่ไม่กลัวที่จะแตกต่าง คนที่ไม่กลัวที่จะรู้สึกอย่างสุดซึ้ง คนที่ไม่กลัวที่จะส่องแสงสว่างของพวกเขาในโลกที่บางครั้งก็มืดมิด ด้วยการเป็นเจ้าของตัวตนของคุณ คุณจะกลายเป็นแหล่งพลังและแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คุณช่วยให้เกิดความรัก ความเมตตา และความเข้าใจ จำไว้ว่า คุณเป็นอย่างที่คุณควรจะเป็น ความมีเอกลักษณ์ของคุณ คือพลังของคุณ ความอ่อนไหวของคุณ คือจุดแข็งของคุณ การเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งของคุณกับโลกรอบตัวคุณ คือของขวัญที่นำมาซึ่งความสมดุลและความงามมาสู่โลกนี้ ดังนั้นจงยืนหยัดในความจริงของคุณ เปิดรับการเดินทางของคุณ รักทุกส่วนของตัวคุณ เพราะทุกส่วนของคุณมีความสำคัญ โลกนี้น่าอยู่ขึ้น เพราะมีคุณอยู่ในนั้น เป็นอย่างที่คุณเป็น เป็นเจ้าของมัน และปล่อยให้แสงของคุณส่องแสง โลกต้องการคุณ ตอนนี้มากกว่าที่เคยเป็นมา Conscious Zone จิต Oneness แปลและเรียบเรียง